สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้รับคำถามนะคะว่าเดือนนี้ได้รับเงินบำนาญสองเดือนนะคะ เดือนหน้าจะถูกงดจ่ายไหมจะมีการหักคืนไหมนะคะเพราะผู้ที่ถามมานะคะก็มีความสงสัยว่าเดือนหน้าเราจะได้รับเงินบำนาญเดือนนี้ไหมจะหักคืนไหมและบางท่านนะคะมีได้รับโทรศัพท์มานะคะว่าให้โอนเงินคืนนะคะในจำนวนเงินที่จ่ายมาเกินนะคะซึ่งวันนี้เราจะหาคำตอบกันนะคะสรุปเป็นแนวทางให้กับผู้รับบำนาญชราภาพทั้งรายเก่าและรายใหม่ให้รับทราบและมีแนวทางการปฏิบัติที่ชัดเจนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้อ่านข่าวประกันสังคมเรื่องการโอนเงินบำนาญชราภาพให้ผู้ประกันตนเดือนตรงเดือนเริ่มมิถุนาสองห้าหกหกนี้นะคะโดยข่าวนี้สรุปมาให้ดังนี้นะคะซึ่งสามารถเข้าไปอ่านข่าวที่เว็บไซต์ของประกันสังคมตรงช่องข่าวประกันสังคมได้นะคะโดยแบบเดิมนะคะประกันสังคมจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์รับบำนาญในเดือนถัดไปอย่างเช่นสมมุติเรามีสิทธิ์อนุมัติรับบำนาญในเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะคะประกันสังคมก็จะโอนเงินเข้าในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนาของเดือนถัดไปนะคะแบบใหม่นะคะก็คือจะเปลี่ยนการโอนเงินแบบเดือนตรงเดือนนะคะสมมุติเขาจะโอนเงินในวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือนนะคะแต่หากวันที่ ยี่สิบห้า นะคะตรงกับวันหยุดราชการสำนักงานประกันสังคมก็จะโอนให้ก่อนนะคะก่อนวันหยุดราชการแบบจ่ายเดือนตรงเดือนโดยเริ่มมิถุนาสองห้าหกหกแล้วนะคะแล้วในเดือนนี้เราจะได้รับเงินบำนาญเท่าไหร่นะคะสำหรับผู้รับเงินบำนาญรายเดิมนะคะในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้ที่เข้าไปตรวจสอบก็จะรู้แล้วนะคะว่าเงินบำนาญที่จะได้รับในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่โอนเข้าบัญชีเรานะคะจะมีเงินบำนาญเข้าสองเดือนนะคะก็คือสิทธิ์ของเดือนพฤษภากับเดือนมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบหกจะเข้าเป็นสองเดือนนะคะสำหรับผู้รับบำนาญรายใหม่นะคะอันนี้เข้าในข่าวประกาศเพิ่มเติมนะคะสำหรับผู้รับบำนาญรายใหม่ที่ได้รับอนุมัติภายในวันที่สี่ของเดือนก็จะได้รับในวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนนั้นส่วนหากอนุมัติหลังวันที่สี่ของเดือนก็จะได้รับในวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนถัดไปนะคะซึ่งจากคำถามนะคะก็จะสรุปประเด็นและแนวทางให้ดังนี้นะคะซึ่งจากคำถามนะคะเดือนนี้ได้รับเงินบำนาญสองเดือนเดือนหน้าจะถูกงดจ่ายหรือหักคืนไหมนะคะต่อเป็นแนวทางให้กับกรณีของผู้รับเงินบำนาญรายเดิมกับผู้รับเงินบำนาญรายใหม่นะคะในกรณีของผู้ที่รับเงินบำนาญรายเดือนเดิมอยู่แล้วนะคะในวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะคะก็จะได้รับเงินบำนาญเป็นจำนวนสองเดือนคือสิทธิ์ของเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายนนะคะซึ่งจะได้ รับนะคะไปจำนวน สอง เดือนนะคะ ส่วนเงินชราภาพที่จะได้รับวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกหก คือสิทธิ์ของเดือนกรกฎาคม สองห้าหกหก ซึ่งจะจ่ายเดือนตรงเดือนไม่ถูกงดจ่ายหรือหักคืนใดๆ และในกรณีที่ผู้ประกันตนนะคะ ที่รับบำนาญอยู่มีโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าต้องโอนเงินคืนเดือนเดือนที่มาเกินไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ รับเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราตามปกติเดือนหน้าเราก็รับเงินบำนาญชราภาพของเดือนหน้าปกตินะคะ ไม่ต้องโอนคืนให้กับหน่วยงานใดๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติสงสัยเราก็ต้องเข้าไปติดต่อที่ ประกันสังคมโดยตรงนะคะ ไม่ต้องมีการโอนเงินผ่านบัญชีเจ้าหน้าที่หรือโอนผ่านบัญชีใครก็ตามที่อ้างสิทธิ์ว่าเราจะต้องโอนเงินคืนนะคะ สำหรับในส่วนของ ผู้รับบำนาญรายใหม่นะคะ หากได้รับการอนุมัติภายในวันที่สี่ของเดือนนะคะ ก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพในวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนนั้นนะคะ วันที่อนุมัตินะคะ ไม่ใช่วันที่ยื่นเอกสารนะคะ แต่หากมีการอนุมัติหลังวันที่สี่ของเดือนนะคะ ก็จะได้รับสิทธิ์ในเดือนถัดไปรวมเดือนปัจจุบันก็เป็นจำนวน สอง เดือน ถ้าเดือนนั้นได้รับ สอง เดือนก็ไม่ต้องทำอะไรเพราะจ่ายย้อนหลังนะคะ และเดือนต่อไปก็รับตรงไม่มีการถูกงดจ่ายหรือหักคืนนะคะ จะถูกงดจ่ายก็ต่อเมื่อเรากลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า เท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ตอบประเด็นคำถามที่ถามเข้ามานะคะ แล้วก็สรุปเป็นแนวทางให้กับผู้รับบำนาญที่ยื่นรับบำนาญไปแล้วนะคะ จะตรวจสอบเงินบำนาญนะคะ ทุกวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนสามารถตรวจสอบได้นะคะ โดยในเดือนแรกอาจจะยังไม่ได้รับ เราก็ตรวจสอบในเดือนถัดไป ถ้าเดือนถัดไปยังไม่ได้รับอีกก็ให้ติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านนะคะ ในกรณีที่วันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนนั้นเป็นวันหยุดราชการ ประกันสังคมก็จะจ่ายก่อนนะคะ ก่อนวันหยุดราชการนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคำถามเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ประกันตนท่านอื่นได้รับทราบด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ